นี่เลยครับมาถึงมวยคู่ที่ห้าวันนี้นะครับชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะ ฝ่ายแดงก็คือเก้าแสนนะครับศิษย์ชอน้ำเงินซุปเปอร์น้อยนะครับฉลามศึกมวยไทยครับ
อ่ะตามกันต่อครับ คู่ที่ห้าของการถ่ายทอดสด มวยดีวิถีไทยในวันนี้ครับ ทางช่องแปดนะครับท่านผู้ชมพี่น้องแฟนมวยสามารถติดตามความมันความเร้าใจแบบนี้ได้ครับเจอกันเป็นประจำแล้วครับทุกวันอาทิตย์ ออกสตาร์ทกันมาตั้งแต่เวลาเที่ยงครึ่งครับ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีครับคู่ปิดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นมวยดาวรุ่งนะครับ ทางด้านเก้าแสนศิษย์ชอครับยี่สิบปีนะครับจากบางละมุงชลบุรีครับ มีคุณราเชนกินลาตีครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะซ้อมอยู่ที่ศิษย์ยอดธงนะครับ ค่ายมวยศิษย์ยอดธงต้องบอกว่ายังอยู่ครับยังไม่หมดมวยดีนะครับเจอกับซุปเปอร์น้อยครับฉลามศึกมวยไทยสิบหกปีนะครับจากห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษ มีคุณเจี๊ยบแล้วครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ แดนบุรพาครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติพลทิพย์
ออกแข้งซ้ายหน้าเตะขวาไปครับแล้วก็พับพับเอาไว้ ไปทุนทองอ่อนนะครับผู้ชี้ขาดบนเวทีในคู่นี้ เนี่ยครับก็ เปิดโอกาสนะครับให้กับดาวรุ่งนะครับได้มาฉายแสงที่นี่ครับสำหรับมวยดีวิถีไทยครับ จิ้มซ้ายหนึ่งสองแล้วพยายามจะเตะขาไม่ถึงครับซุปเปอร์น้อย ฮุกซ้ายแล้วก็หมัดขวานะครับไม่โดนครับ
ที่ผ่านมาก็เคยมาขึ้นเวทีนะครับในรายการมวยดีวิถีไทยมาแล้วครับ ทางด้านของเก้าแสนครับก็โชว์ฟอร์มดีนะครับชนะกุมารทองครับแล้วก็ชนะเลตันนะครับ ในขณะที่ทางด้านของซุปเปอร์น้อยครับล่าสุดชนะเหลี่ยมเพชรที่นี่นะครับเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ แต่ว่าต่อยคู่ท้ายๆของการถ่ายทอดสดนะครับเนี่ยครับค่อยๆสร้างแบบนี้ครับ ที่ผ่านมาอย่างทางด้านของเพชรพญาไทก็สร้างกันมาตั้งแต่แบบนี้ครับค่อยๆไต่เต้าบันไดขึ้นไปครับ
อ่าวันนี้นะครับฝ่ายแดงเก้าแสนน้ำเงินซุปเปอร์น้อยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับยุทธฮอตไลน์ด้วยเลยทีเดียวนะที่ชมรายการนี้อยู่ส่งไลน์มาให้ดูเลยนะครับยุทธฮอตไลน์เอ้ามาลุ้นกันต่อบนเวที แหมหมัดไม่ถึงเอียงไปอีกนะครับมาเปียกด้วยนะคุณปัญญาทองไทยจากอุเชนงามวงวันยี่สิบสองด้วยเอ้า ลุ้นลุ้นไปต่อยไม่ถึงแหมน้ำเงินนะครับซุปเปอร์น้อยแกครับ หน้าตาแกมาไว้ผมดีด้วยรอด้วยเอ้า
หมัดขวานะครับไม่โดนเข่าขวาครับ ตีขวาโต้ไปครับซุปเปอร์น้อยครับ ก็ไม่ต้องรออะไรกันนานเลยนะครับนี่ครับเงินดึกอะไรได้ออกเลยครับ ฮุกซ้ายแล้วก็ขวาลำตัวครับเตะซ้ายไม่เข้าหมัดขวาไม่ถึง คล้องได้ ตีได้ไหมครับตีไม่ได้ก็รอ คอยว่ากันใหม่ ขยับเดิน หมัดขวาแม่ ต่อยไม่ค่อยจะโดนกันครับ สายตายังดีอยู่ครับต้นๆครับอ่าหมัดขวาอ่าคราวนี้กกหูเลย ต่างคนต่างตีเข่าครับ อ่ากอดหลวมๆนะครับยังครับยังไม่ได้จริงจังครับยังไม่ได้จริงจังอะไรมากมายหมดยกพอดี
นี่เลยครับมาดูภาพช้าก่อนเลยนะครับฝ่ายแดงเก้าแสนนะครับศิษย์ชอน้ำเงินนะครับซุปเปอร์น้อยฉลามศึกมวยไทยสู้กันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับเป็นคู่ท้ายวันนี้นะครับในศึกมวยดีวิถีไทยทุกสัปดาห์นะครับโดยเริ่มมาตั้งแต่เวลาประมาณเที่ยงนะแล้วก็ช่องแปดนะครับเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปครับ
อ่ะบนเวทีนะครับผู้ชี้ขาดไพฑูรย์ทองอ่อนครับตามต่อครับยกที่สองนะครับคู่ปิดท้ายของการถ่ายทอดสดของเราในวันนี้ครับ อ่าเก้าแสนนะครับมีเก้าหมื่นมีเก้าล้านมีเก้าแสนมีหมดแล้วครับในวงการมวยครับ อ่ะเจอกับทางด้านของซุปเปอร์น้อยฉลามศึกมวยไทย นี่คือดาวรุ่งรุ่นใหม่ๆแล้วครับ หมัดขวาครับใส่เข้าไปครับทางด้านของเก้าแสนศิษย์ชอนะครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์ยอดธงนะครับค่ายนี้ต้องบอกว่าเป็นค่ายดังในอดีตครับ เคยสร้างและก็ผลิตนักมวยดังๆให้กับวงการมวยเมืองไทยเยอะแยะมากมายครับ ถึงแม้ว่าหัวหน้าคณะ จะล่วงลับไปแล้วครับแต่ว่าก็ยังมีทายาทแหละครับอ่า ค่ายนั้นยังอยู่ครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นค่ายเก่าแก่อีกหนึ่งค่ายแหละครับของวงการมวยเมืองไทยครับ
สับมือชกนะครับไพฑูรย์ทองอ่อนครับ เป็นฝ่ายเปิดเกมนะครับเก้าแสน หมัดขวาครับเน้นที่หมัดครับ มีเด้งตีเข่าขวาครับซุปเปอร์น้อยเอาเข่าซ้ายโต้มาเอาในก็มีครับ นอกได้ในมีครับ อ่า อ่าพอตีไม่ต่อเนื่องกรรมการก็แยกครับ
เอาละครับขยับเดินเข้าไปครับทางด้านของเก้าแสนนะครับ ชื่อเสียงบารมีไม่ใหญ่ครับกระดูกมวยไม่เยอะนะครับ อ่าค่อยๆแล้วครับค่อยๆสร้างสมค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์กันไปครับวงใน อ่าเนี่ยครับอาจจะยังไม่จัดแล้วครับ แต่ว่าดูวิธีการคิดดูวิธีการชก ดูการออกอาวุธของพวกเขาครับกระแทกด้วยหมัดซ้ายครับทางด้านของซุปเปอร์น้อย อ่าหมัดขวาทิ้งทั้งไหล่แล้วครับเก้าแสนคำเป้าเจอไหมโดนแล้วครับหมัดขวาซุปเปอร์น้อยครับ วงในใช้แขนขวาล็อกเอาไว้ครับแต่ว่าเนี่ยครับ สอดได้แล้วครับสอดได้แล้วหาเหลี่ยมตีได้ไหมตีไม่ได้ครับกรรมการแยก
ขยับ แยบซ้ายอัดศอกขวาครับเก้าแสนครับ คล้องดีคล้องดีคล้องดีครับพยายามจะสอดในนะครับซุปเปอร์น้อยเจอเข่าขวาของเก้าแสนมาก่อนครับ ต่อเนื่องไหมครับต่อเนื่องไหมอ่าละหมุนออกข้างเอาเข่าขวาของเก้าแสนครับซุปเปอร์น้อยก็มีซ้ายในเข่าขวาไป อ่ะขวามา อ่าเนี่ยครับถ้าเกิดไม่ไม่ต้องอาศัยเชือกก็กรรมการก็จะปล่อยให้ตีครับ ขยับแฝะเสียบขวาครับซุปเปอร์น้อยขวาขึ้นมาเก้าแสนเด้งตีแต่ว่า ตัดข้างล่างแบบนี้ว่ายังไงอ้าวไม่ว่าอะไรก็สู้กันต่อ
เอาละครับลุกขึ้นมาครับ อ่าโดนบิดล้มลงไปแล้วครับ ลุยต่อครับเก้าแสนเนี่ยครับศอกขวาขวางหน้า ในขณะที่ซุปเปอร์น้อยครับขวางคาไว้ครับ กับเวลาที่เหลืออยู่นะครับช่วงท้ายๆปลายยกที่สองขยับเดินต่อครับเก้าแสนเนี่ยครับศอกขวา อ่าเอาละครับมาแขนขวากดแขนซ้ายครับ อ่าแขนขวาทางด้านของซุปเปอร์น้อยยังขึ้นคอไม่ได้ครับดึกเข้าไป อ่านี่เหมือนซ้อมปล้ำเลยครับบิดเหลี่ยมอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับซุปเปอร์น้อยโอ้โห อ่าเดินต่อครับแข้งซ้ายหน้าครับเก้าแสน เล็งแล้วครับ ดันเข้าไปครับ อ่าแข้งขวาเตะแต่ว่าติดบังครับ ยกได้หมดแล้วครับกันได้หมดครับหมดยกที่สองเดี๋ยวกลับมา
ตามต่อนะครับคุณผู้ชมครับจังหวะภาพช้านะครับแลกหมัดกันครับมีแลกหมัดแลกเข่าครับนี่มีศอกด้วยปรับปลาย ก็ถือว่ามีความพยายามมีความตั้งใจทั้งคู่นะครับ อ่าลูกนี้จังหวะเด้งตีขวานะครับขาลอยครับ เสียบขวามาแล้วก็พยายามแทงขวาโต้ครับอ่ะไปกันต่อครับ ยกที่สามครับ ดูว่าจะไปถึงตรงไหนครับสำหรับคู่นี้ครับ ใครจะได้รับชัยชนะเตะขวามาครับซุปเปอร์บอซุปเปอร์น้อย เตะขวาอีกทีหนึ่งขวาโต้มาจากเก้าแสนเหมือนกันครับ หมัดขวาเตะขวาไป และในครับตีเข่าขวาครับเก้าแสน มา แยกออกมา
เอาละครับ ขยับเดินเหมือนเดิมแล้วครับทางด้านเก้าแสนครับแข้งซ้ายหน้านำเข้าไปครับยืนมวยจดมวยกาดมวยเป็นมวยขวานะครับแต่ว่าซ้ายหน้าได้ครับ อย่างที่เรียนไปครับ นี่คือดาวรุ่งรุ่นใหม่ๆครับชื่อเสียงบารมีอาจจะยังไม่ใหญ่นะครับ ฝีไม้ลายมือก็อาจจะยังไม่จัดเท่าไหร่ครับแต่ว่าค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์อย่างที่เรียนไปครับท่านผู้ชม เดินต่อครับเก้าแสน ศิษย์ยอดธงอยู่แล้วครับรุ่นใหม่ๆของศิษย์ยอดธงนะครับ ภายใต้การดูแลของครูต้อยแล้วครับทายาทของครูตุ้ยยอดธงเสนานันท์ครับเข่าขวาเสียบเข้าไป แม่ร้อยปอนด์ก็อยู่ที่นี่ครับ เอาละครับล็อก เอาละครับสู้ที่วงในครับ ทางด้านของซุปเปอร์น้อย อ่าเนี่ยครับต้องไล่แขนไล่ขาดีๆครับไม่นั้นเดี๋ยวโดนบิดอีกครับ
ขวาไปขวาโต้โอ้พยายามจะยัดเลยนะครับเก้าแสนครับ อ่าแต่พอเริ่มจะช้าไปกรรมการก็เลยแยกออกมาครับ ขยับครับแหมหน้าตาไม่ค่อยจะมีชีวิตชีวาเท่าไหร่ครับนักมวย
<laughs>
อ้าวต่างคนต่างต่อยเตะเตะมาต่อยคืน เตะขวาครับ อ่า อาวุธก็ออกได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าหน้าตาแกดูซึมๆ
เอาละครับ ขยับ เดินต่อครับทางด้านของเก้าแสนครับอ่าโดนแข้งขวาอ่าแต่ว่าเนี่ยครับศอกมาแล้วครับ อ่าเกาะในครับ อ่าแล้วครับเด้งตีตีกันไปตีกันมาแล้วครับหาจังหวะยัดด้วยเข่าซ้ายครับเอาแล้วครับเข่าแหลมแหลมมาแล้วครับ
แม่ตีดอกนี้ มาสวยนะครับเก้าแสนน้ำเงินซุปเปอร์น้อยนะครับสู้กันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสอง เอาต่อยไป มาโอ้โหมามาล็อกไว้มาใครใครตีใครเอาทิ่มไปเรื่อยเสียบไป
เหมือนแรงไปข้างหน้าครับอาวุธที่ออกครับ เครื่อง ติดแล้วนะครับตอนนี้ครับ อ่าพยายามต่อไป พยายามมันต่อไปครับเอาหมัดมาคืนหมัดเสียบเข่าขวาครับ อ่าก็เป็นบทพิสูจน์ของทั้งทั้งสองคนเลยครับ ตีขวามาครับเก้าแสนขวาโต้จากซุปเปอร์น้อยเอาขวามาขวาคืน อ่า เสียบขวามาขวาโต้ อ้าวใส่ใส่กันให้ยับครับอ่าหน้าตาไม่ต้องไปสนครับดูที่อาวุธครับ
อ่านั่นแหละครับ
แยกออกมา
หนัวที่วงในครับ ไปทูลทองอ่อนครับดันออกมากลางเวทีครับช่วงท้ายๆนะครับเอาแล้วครับแข้งซ้ายเนี่ยครับเป็นมวยขวาแต่ว่าซ้ายหน้าดีนะครับ ทางด้านของเก้าแสนครับเนี่ยครับแข้งนำหมัดนำแล้วครับเอาแล้วครับปั้มในอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทางด้านของซุปเปอร์น้อยหนีไม่ออกเนี่ยครับแต่ว่าโดนขวาครับโดนเข่าขวาเอาแล้วครับ เพียงแต่ว่าเก้าแสนนั่นแหละครับแกยกโดยที่ไม่ขยี้นะครับหมดยกที่สามครับเดี๋ยวกลับมาตามความมันครับ
นี่เดี๋ยวครับมาดูภาพช้าก่อนครับฝ่ายแดงเก้าแสนน้ำเงินซุปเปอร์น้อยนะครับแม่เตะขวามาสวยเตะมาอีกซุปเปอร์น้อยนะครับ ตีไปแม่กำลังยังใช้ได้นะครับน้ำเงินซุปเปอร์น้อยยังเด้งได้เด้งได้เก้าแสนก็คีบคีบแต่ยังตีไม่ถนัด
นี่ครับเสียบขวาไปสายโต้มาก็เจ็บๆนะครับ ยังครับสามยกผ่านไปนะครับต้องมาลุ้นต้องมาเชียร์กันต่อนะครับ ยกที่สี่ครับเก้าแสนยังขยับเดินเข้าหาครับซุปเปอร์น้อยก็ไม่ได้ถอยอะไรเยอะครับ อ่ะเตะขาเตะแข้งขวาสูงครับอ่ะหมัดขวาครับเก้าแสนถึงตัวตีเข่า อ่ะพยายามจับจับให้ดีครับจับดีแล้วก็จะตีได้น้ำหนักครับ เข่าซ้ายเข่าซ้ายครับเก้าแสนครับอ่ายกตีไปสามทีครับซุปแยกออกมา
เอาละครับไพฑูรย์ทองอ่อนนะครับแยกออกมาเดินเหมือนเดิมนะครับ ทางด้านของเก้าแสนนะครับแข้งซ้ายนำเข้าไปครับซุปเปอร์น้อยนะครับดีดซ้ายหน้าขึ้นมาเหมือนกันครับ แข้งขวาหมัดขวาแล้วครับ อ่าเนี่ยครับแข้งขวา ทางด้านของซุปเปอร์น้อยสวนด้วยหมัดขวาเอาละครับเกาะในได้ใครตีใครครับวงในใครตีใครครับ เอาละครับหน่วงกันอยู่ที่วงในครับ อ่าตีไม่ได้ก็แยกอีกครั้งหนึ่ง
อ้าว แดงเก้าแสนน้ำเงินซุปเปอร์น้อย ร้อยยี่สิบสองนะครับ เอ้าตีได้มาหันหลังหันหลังก็ต้องโดนโดนอย่างนี้แหมหันหลัง <laughs> กันล็อกไว้เลย
ยังครับเตะซ้ายครับเก้าแสนครับ เข่าขวาครับ อ่ะพลิกมาอยู่เหลี่ยมนอกเข่าขวาของซุปเปอร์น้อยบ้าง อืมอ่ะเสียบมาเสียบคืนครับเสียบขวาครับซุปเปอร์น้อยเข่าขวาก็เก้าเก้าแสนก็ตีขึ้นไป เข่าขวาไปครับไม่ใช่ไม่ใช่ภาพ slow นะครับอ่าใส่กันเต็มที่แล้วเพียงแต่ว่าอาจจะยังใหม่กันอยู่ทั้งคู่ครับ
อ่านั่นแหละครับอาจจะช้าหน่อยครับ วงในครับดูไปแล้วก็เหมือนกับซ้อมปล้ำที่ค่ายนั่นแหละครับอ่ามาตั้งแขนเข้าซ้ายเนี่ยครับอ่า ท่านเน้นๆนี่มีโอกาสนะครับเอาแล้วครับเข้าซ้ายสะดุ้งแล้วซุปเปอร์น้อยสะดุ้งแล้วโดนเข้าซ้ายสะดุ้งแล้วอ้าวมาตีได้หรือไม่ได้ครับ อ่า เอาละครับรัดล่างเอาไว้ครับทางด้านของซุปเปอร์น้อยโอ้โหโดนเข่าซ้ายเข้าไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาถึงกับสะดุ้งเลยครับ
เอาเก้าแสนบูอีกแดงนะเก้าแสน หิ้วแล้วนะครับเก้าแสนหิ้วแล้ว เอาเสียบไปซุปเปอร์น้อยโดนอีกแล้วเสียบอีกดอกหนึ่งสองดอกแต่คืนมาหนึ่งคืนมาหนึ่ง แม่ ในล้วนๆนอกไม่ตีกันแล้วนะครับ
มากลางเวทีครับเดินต่อครับ ทางด้านของเก้าแสนครับเดินเหมือนเดิมนะครับเดินมาตลอดนะครับ ตั้งแต่ยกที่สองมาแล้วครับเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาเนี่ยครับเพื่อที่จะคว้าในนะครับ ในขณะที่ทางด้านของซุปเปอร์น้อยนะครับวงใน เรี่ยวแรงพละกำลังดูเหมือนว่าจะถดถอยไปทั้งคู่นะครับ
นี่ครับ แต่ว่าความพยายามก็ยังอยู่นะครับ ความพยายามความมุ่งมั่นก็สวนทางกับเรี่ยวแรงเนี่ยดูฮะ อ่าก็ยังออกกันเรื่อยๆนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เห็นความแน่นความหนักของอาวุธเท่านั้นเองครับแต่ว่าความตั้งใจยังสูงอยู่ครับเนี่ยครับเก้าแสนเดินนะครับหมัดขวาของซุปเปอร์น้อยเอาแลกหมัดกัน แม่กลัวแขนไปพันกันเหลือเกินครับ
เอาละครับมา อ่าซุปเปอร์น้อยนะครับ เก้าแสนแกมาแบบไหนแกสวนแบบนั้นแหละครับ หนีไปด้วยสู้ไปด้วยครับหมดยกนะครับเดี๋ยวกลับมาตามต่อครับ
นี่นะครับมาดูภาษาก่อนเลยนะครับฝ่ายแดงเก้าแสนน้ำเงินซุปเปอร์น้อยนะครับ สู้กันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์มาในในล้วนๆเลยแต่ยังไม่ยังไม่มีใครถูกนับนะครับยังตีกันไม่ชัดคือแรงๆเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ยังไม่สุดยังไม่อะไรต่ออะไรนะครับเอาสู้กันวงในล้วนๆเลยนะครับฝ่ายแดงเก้าแสนน้ำเงินซุปเปอร์น้อยอย่าลืมนะครับว่าศึกมวยดีวิถีไทยนะครับทุกวันอาทิตย์นะครับก็จะเริ่มเวลาประมาณก่อนเวลาก็เที่ยงอ่ะ แล้วก็ช่องแปดนะครับช่องแปดก็เที่ยงครึ่งเป็นต้นไปครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับผ่านไปสี่ยกแล้วนะครับสู้กันด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจเกินร้อยนะครับแม้ว่าเรี่ยวแรงอาจจะลดน้อยถอยลงไปบ้างครับ เก้าแสนศิษย์ชอครับเจอกับซุปเปอร์น้อยฉลามศึกมวยไทยนะครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับ ไปกันต่อครับ ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับไพฑูรย์ทองอ่อนก็ตรวจดูความเรียบร้อยของทั้งคู่เช็ดนวมเช็ดเนื้อเช็ดตัวครับ
อ่ะลุยต่อเลยครับ ยกสุดท้ายนะครับคู่ปิดท้ายของการถ่ายทอดสดวันนี้ครับเก้าแสนครับทางด้านของ ซุปเปอร์น้อยครับ และเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรากลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับสัปดาห์หน้ามาดูจรวดศึกกับพลุกน้อยครับ น้องคายเล็ก เมืองศรีมาดรน็อตมวยไทยใส่กับพรมลิขิตบอลมหาชัยครับแล้วก็เป็นพยัคฆ์พยัคฆ์เมืองชนมาแล้วครับ ดาวรุ่งตัวเก่งนะครับของค่ายมวยพยัคฆ์เมืองชนจะเจอกับก้าวโพแดงศักดิ์แสนพันครับ
นี่แหละครับทุกสัปดาห์นะครับเรามาเจอกันที่นี่แล้วก็เชิญชมการแข่งขันมวยไทยนะครับรมพลคนดำเนินต้านพยาเสพติดสำนักชั่วคราวโรงเรียนวัดอุบลวรรณารามนะครับดำเนินสะดวกราชราชบุรีนะครับพฤหัสที่สิบสามมวยจะเริ่มเวลาประมาณหนึ่งทุ่มชมฟรีด้วยนะชมฟรีด้วยครับ
ดูเตะขวาครับซุปเปอร์น้อย หมัดหนึ่งสองครับเก้าแสนก็พยายามต่อยขวาคืน หนึ่งสองครับ ออกตามสูตรเลยนะครับ เตะซ้ายไม่เข้า หนึ่งสองครับรอดักเอาไว้ อ่าแลกกันครับ <laughs> อ่าตีเข่าขวาครับแต่ด้านของเก้าแสน ซุปเปอร์น้อยแยบซ้ายหมัดขวาตรงไม่ถึงโดนแข้งซ้ายหน้า
เอาละครับไม่ว่าผลการชกจะออกมาอย่างไรครับก็ต้องบอกว่าได้ประสบการณ์แล้วครับ ทางด้านของเก้าแสนเองแกก็พยายามจะเรียกว่าปิดจ็อบนะครับดูนะครับสวนหมัดแลกกันแล้วครับแลกกันแล้วครับใครดีใครอยู่แล้วครับเอามาเออ โอ้โหเรียกว่ามาเร้าใจเอาในยกสุดท้ายครับ อ่าฮึดสู้ขึ้นมาแล้วครับทางด้านของซุปเปอร์น้อย
อืม
หัวใจถือว่าสอบผ่านแล้วครับ ที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะโครงเครงโครงเครงนะครับแต่ว่ายืนหยัดสู้อยู่จนถึงนาทีนี้ครับ
นั่นสิครับนี่คือสิ่งที่ต้องชื่นชมครับ โอ้ใหม่ก็จริงนะครับแต่ว่าหัวใจไม่ได้ใหม่ด้วยครับหัวใจนี่สู้มากๆครับ มีคุณสมบัติตรงนี้ก็รับรองครับอนาคตดีแน่ครับ อ่าพยายามนะครับซุปเปอร์น้อยเดินเข้าหาครับ โดนออกแข้งซ้ายหน้า
เอาละครับไม่เดินแล้วครับทางด้านของเก้าแสนแม่จะโชว์ท่ายากเลยครับเอาละครับถีบล้มลงไปครับ อ่าสมราคาแล้วครับ
อ่า
ลูกศิษย์ของ ค่ายศิษย์ยอดธงนะครับ
คือถ้าเกิดขึ้นมาชกแบบขอไปทีเนี่ยคงไม่ยืนอยู่ถึงตรงนี้ครับคงอาจจะหาเรื่องนอนไปตั้งนานแล้วครับแต่ว่าสิ่งที่เราต้องชื่นชมครับนอกจากความใหม่ของน้องๆทั้งสองคนก็คือความตั้งใจของเขาครับ
อ้าว
มีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นครับ
นี่แหละครับส่วนรายการมวยในสัปดาห์หน้านะครับ คู่รายการเป็นการชกระหว่างจรวดศึกสจวิชิตแปดริ้วกับฟลุกน้อยสจปีอุทัยนะครับคู่รองก็มีหนองคายเล็กเมืองซิงมากับพรหมลิขิตบอลมหาชัยแล้วก็สิงห์ดำนะครับศักดิ์แสนพลกับอนุวัฒน์สิทธิ์กำนันลือแล้วก็มีฉลามดำนะครับสธรรมนูญกับเพชรทองสิทธิ์ประจันบานแล้วก็เปิดรายการก็มีเพชรพยัคฆ์นะครับพุทธประชาชื่นกับเกียรติอนันต์นะครับ จิตพิทักษ์ครับ
ครับนั่นคือคู่มวยในวันอาทิตย์ที่สิบหกมีนาคมนะครับ สิบหกมีนาคมก็ลุ้นกันหลายอย่างครับ ลุ้นหวยลุ้นมวยครับ เอาละครับทำหน้าที่การสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับเก้าแสนศิษย์ชอแล้วก็ซุปเปอร์น้อยฉลามศึกมวยไทยครับ เห็นความตั้งใจของน้องๆทั้งสองคนแล้วก็ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจต่อไปนะครับ ฝึกฝนให้หนักๆมากยิ่งขึ้นนะครับแล้ววันหนึ่งจะประสบความสำเร็จเองครับแต่วันนี้คนนี้ขอเลยครับเก้าแสนศิษย์ชอครับ เป็นฝ่ายชนะคะแนนซุปเปอร์น้อยฉลามศึกมวยไทย
มวยดีวิถีไทย